สายเลือดก้อยมาแล้วแม่ลูกเจ้าบ่าครับ
หมื่นสี่พันห้าครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกตัวแม่ ตัวแม่นี่ดิเพื่อนเข้าไปแบบนี้
แม่นหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งอีกห้าร้อย อันนี้แม่ลูกหมื่นสี่พัน แม่เดียวนี่หมื่นหนึ่งก็อีกห้าร้อยห้าพันก็อีกห้าร้อย นี่ก็พ่อพันเพื่อนว่าพ่อพันพ่อพัน ไปต้องการ พ่อพันตับ เอาไปหางัวแยกแม่แยกลูกไปเลี้ยง นี่บ่ครับนี่บ่นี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 ่ นมยังตรงๆอยู่ สูงกว่าร้อยเกือบร้อยสี่สิบ แค่บาทละบาทนี่
หมื่นสามพันสามบาทครับ
เออหมื่นสามพันสามบาท เป็นไหนก็ขายถือได้ไหมยังไง
ขายขายพ่อได้ค่าน้ำปูน้ำปลาครับผม
เอากำไรสิบสามบาทก็เอา <laughs> จะเสียว่าอย่างไรช่วงนี้แต่กี้ก็ยังหมื่นแปดหมื่นเก้า มานี่เหลือหมื่นสาม
แม่ครับ
หมื่นสามพันก็อีกสามบาท บาทก็ได้ของดี ราคาประหยัดแต่แต่กี้ตัวเดียวก็บ่ได้ได้พ่อ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ช่วงนี้อ้าว
เพิ่งมาเพิ่งมา
ท่องปานทับถนนโอ้ยบ่แม่นท่องเบส <laughs> บ่แม่นบ่แม่นบ่ผิดขอไป อ้าวมาคือเอาครับเสียปานเฮา
มาคือเก่ามาคือเก่าเพิ่งมานี่ล่ะ
เอื้อยกับน้องไว้
ชุดสามมันนี่ล่ะ
สามเอื้อยน้อง
เออ
สามนามสกุล
แมน
อ้าวโคมนี่เปิดราคาไว้
หมื่นแปด
หมื่นแปดร้อย
แปดพัน
หมื่นแปดพัน <laughs> แม่หมื่นหนึ่งลูกแปดพันเอาแยกให้แล้วเอาร่วมซะเอาหมื่นแปด
ร่วมร่วมเบิดนี่ว่าจะได้สามหมื่นอีก
ถ้าเราสามตัวนี่
สามหมื่นพัน
สามหมื่นพัน
เออ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
โอ้นี่ครับ
เอาถือถือรวดมือนี่
ต้นกับแม่สาว
แม่สาวลูกมันนี่ล่ะนี่
ลูกตัวนี้อีก
แมน
เอื้อยของตัวนั้น
แมน
โอ้นี่ครับสามตัวนี่สามหมื่นพัน ตะกี้ตัวเดียวก็ไ่ได้
ตัวเดียวก็บ่ได้
อันนี้ซื้อหนึ่งแถมสามไปเลย <laughs> แจ็คสิว่าจังไรเนาะช่วงนี้
ถูกพันยังขายไว้อยู่พี่น้องเอ้ยปวดโป้โมกแตง
เอาปัจจุบันราคาปัจจุบันเอาง่ายๆเอา เบอร์โทรไปไอ้
เบอร์โทรเอาเรื่องตัวเนี่ยศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
แมน
โอ้
บ่ได้ไปมือนั่น มือนั่นอยู่ห้วยฝ่ายไว้บ่บ่พอเธอสับ
นั่งกับผมอยู่เด้มั้ย
โอ้ย
อ้าวฝากข้าวเสียหาเอ้ยฝากข้าวหาลุงแม็ก
เออเออฝากข่าวถึง ไอ้แม็กได้ไอ้แม็กหัวหยอง
ขึ้นมาไทยเนี่ย
มือ เออขึ้นมาไทยแน่ขึ้นมาไทยแน่หรือมีไอ้คนละฟังเล่านั่น ขอบคุณแตกแยกแล้ว
<laughs> ขอบคุณแตกแยกด้วย <laughs> อ้าว
อ้าวฝากความขึ้นหอดคิดถึงเก่าได้เพื่อนเด้อมาเลี้ยงเขาแน่
ฝากก็ขึ้นทอด เดี๋ยวมาหวยฝ่ายจักนัด
เออผู้ดำผู้รวย ผู้มีผู้ติดตามพอสามล้านนะวะยัน
หวยใกล้แล้วดิ
ใกล้แล้วเนาะเอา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 ซอยกันกดแชร์กดซับตะไคร้เพื่อนแน่
สองล้านเก้าแล้ว ครับ
ติดตามเพื่อนได้หลายในเพื่อนผมมันละ
<laughs> อ้าวมันมานครับผม
อ่าอ่าโชคดีโชคดี
ครับผมห่วยมานไผมานมันอีกแล้วครับมือนี้ ขายแต่เช้าไหวมือนี้
ขายแต่เช้าครับมื้อนี้
โอ้ มานผู้เดียว
พี่น้องมันปันมาให้กินกะเอาแต่เช้าเนี่ยมันได้ขาย
เฝ้าปน
พอพ่อปนเนี่ย
เฝ้าปนเฝ้ากินเลย <laughs> โอ้สุดยอดเลยตัวนี้โอ้ของจริงของจริงครับมือนี้
ครับปนกินเลย
ส่วนควายเฮามาฐานมาฐาน โอ้โอ้โอ้
ห้าสิบห้าร้อยได้ครับ
พอพันเลือดก้อย เปิดราคาไว้
ห้าพันห้าครับ
ห้าพันก็อีก
ห้าร้อย
ห้าร้อย เหลือตัวเดียวนี่บ่
เหลือตัวเดียวโคโลครับ
ห้าพันก็อีกห้าร้อย นี่ก็พ่อพันเพิ่นว่าพ่อพันพ่อพัน
พอ
ใครต้องการ พ่อพันตับห้าพันก็อีกห้าร้อย โอ้ตัวเดียวก็รอเลย
ครับคือก็มันหนามข้างแดงมันบ่ได้หาบขาย
ใครเนี่ยบ่ได้หาขาย อ้าวช่วงนี้ราคาย่อมเย่า
ราคาย่อมเยา
เอาไปแบ่งกัน
เอาไปแบ่งกัน
ห้าพันก็อีกห้าร้อยเบิ่งเอาพี่น้อง
ราคาใครก็สิไปซื้อหมูกีด
ใครก็จะซื้อหมูจีดไปกิน
เนี่ยครับ
เอานี่ละ เอาเบอร์โทรไว้อีก
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสามสอง
แปดสามสอง
หนึ่งหกเจ็ดห้า
หนึ่งหกเจ็ดห้า
ครับผมพิกัดเราเสือโกกคือเก่า
นี่ครับ เราเสือโกกสูงประมาณเมตรนิดๆนี่ละ
ครับ
เอาสายเลือดก้อยครับโทรมายามเมือง นี่สายเลือดก้อยมาแล้วแม่ลูกเจ้าบ่าครับ
หมื่นสี่พันหาครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ลูกตัวแม่ครับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ ตัวแม่นี่ดิเพื่อนเข้าไปแบบนี้
ตัวแม่หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งอีกห้าร้อย อันนี้แม่ลูกหมื่นสี่พัน แม่เดียวนี่หมื่นหนึ่งก็อีกห้าร้อย
ครับผม
ลูกแม่ย่างดี
แม่
ลูกแรกพ่อหมดนี่
แม่ครับ
เนี่ยเบิ้ง ลูกสาวเพิ่น ส่วนสูงแม่ก็ประมาณร้อยสามสิบ เอาใครต้องการหมื่นสี่
ย้อนใส
อันนี้แม่ ลูกสาว เอาสามแม่ลูกครับใครอยากได้ โทรมาเบอร์ใดครับ
เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สามสาม
สามสาม
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด นี่ แม่ลูก แล้วก็แม่สาวเนี่ยเบิ้งเอาพี่น้อง แม่ลูกแล้วก็แม่สาวไผมักตัวใดก็โทรมายามเมือง เอาเป็นงวดไทยๆกลางๆจักหน่อยนี่ละ เบิ้งเอาแม่ลูก ต้องการตัวใดโทรมายามด่วน ตัวดูดนมกันนี่นี่แม่กับลูกบ่
แม่ลูกครับสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
ครับผม
แม่ลูกกำลังดูดนมกันอยู่ สามหมื่นสี่ครับบุญ ลูกกับลูกแม่ย่างดี
แม่ยังดีครับ
สามหมื่นสี่พัน ดูดแต่นมแม่จนจอยหมดแล้ว เอาไปกินยากินยุงครับผม สามหมื่นสี่พันแม่ลูกลูกตัวเมียตัวงามเลยบ้านี้
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่พันแบบแจ่มเลยบ้านี้
สามปีกว่าครับตัวนี้
ปีกลัวเบิ่งเนื้อหนังสีสันครับแจ่มดี มือเรื่องน้ำล่าง อ้าวสวยงามครับแม่นี่ สองหมื่นสี่พัน เครื่องดำดีพ่วงหางยาว เนี่ยเบิ้งเงาหางพ่วงหาง มือเรื่องน้ำล่าง ใครต้องการครับแม่นี่ที่เด็ดเลย ปุ่นจมูกโด่งดี แน่เยี่ยมอีก <laughs> เอาเบอร์ได้ไอ้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ ตาการพืชผลนะครับผมนี่แม่ลูกก็มี เอาสองหมื่นสี่กับสามหมื่นสี่ มักตัวใดก็โทรมายามเมือง ครับงามดีอยู่ ส่วนสูงก็ร้อยสี่สิบห้าตัวนั้นร้อยสามสิบเนี่ยครับ เบิ่งเอาพี่น้อง ราคางัวช่วงนี้ ของแท้กำลังดูดนมกันจุดๆเลย คุณ โอ้ คักคัก
งามบ่นั่นผู้ผู้
งามอยู่ครับ แม่สาวต้องคู่ป่ะครับ
แม่นครับ
ปาดของดี ราคาประหยัดอีกแล้ว <laughs> รุ่นบักใหญ่ครับร้อยสี่สิบห้า เจ้าบาทได้
ตัวละสองหมื่นกว่าบาท
ฮะ <laughs> ตัวละสองหมื่นกว่าบาท เบิ่งเอาตัวละสองหมื่นกว่าปาด
มันคือว่ายังมาตักคือต้นของมันงาม
อุ้ย
นี่มันก็ธรรมดาน้องก็เสลียให้อ้ายได้จังหวะใส่คู่ได้นี่เนาะมันก็ธรรมดา
คือคักแท้ ครับผม ราคานี่ถือว่าย่อมเยาอยู่ครับช่วงนี้ยังน่าซื้ออยู่น่าลงทุนตัวละสองหมื่นกว่า สูงร้อยสี่สิบกว่าครับ
เป็น Sutthiwat ป่ะครับนี่
แม่นอยู่บ่ครับ ฟังเสียงแม่นอยู่บ่
ผมว่าฟังเสียงตามเบิ่งอยู่ในคลิปนั่นแน่นอยู่
<laughs> แม่นอยู่พ่อ
แม่น
โอ้
เพราะว่าผมเคยติดตามอยู่ครับ
ครับผมอ้าวพ่ออันซื้อไปเลี้ยงอยู่บ้านไหนพ่อ
บ้านพ้นขาวหนองแวง
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษแต่แยกโตแล้วมือนี่
นี่ครับเบิ่งสองตัวนี่
สองตัวนี่เอาซื้อในราคาจักบาทครับ
สี่หมื่น
ปาดคือได้ของดี ราคาประหยัดแต่แต่กี่ตัวเดียวก็บ่ได้ได้พ่อ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ช่วงนี้ อยู่บ้านเลี้ยงหลายตัวบ่
มีสามตัวครับ
ครับผมโอ้ยนี่ครับ อ้าวแสดงว่าจัดเรียบร้อยครับ สี่หมื่นได้สองตัว <laughs> พอซื้อแห้งช่วงนี้ได้แม่พันธุ์งามๆครับเอามันมันพ่อ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายงัวให้ครับงามๆอันนี้เพิ่นซื้อแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ครับสองหมื่นตัวละนะครับผม ห้องตัวละสองหมื่นกว่าละแต่ว่าก็จบการซื้อขายกันแบ่งกันไปเลี้ยงครับช่วงนี้นะครับผมหญ้ามันอึด ผู้ได้ปลูกหญ้าก็สบายไปนะครับผมหญ้าบ่อึดบ่อยากผู้ได้ปลูก ผู้ได้บ่ปลูกนี่ก็สิ บ่ทนเลาะ นะครับผมนี่ เบิ่งเอาตัวละสองหมื่น พิจารณาเบิ่งพี่น้องใครมีเงินก็พอซื้อไว้อยู่ครับช่วงนี้ถ้าก็ฝนตกมาใหม่ราคาบ่แม่นราคานี่ดอกก็สิขึ้นขยับจักหน่อยอยู่ดอก นะครับผมเอาคอยเลือกคอยพิจารณาเบิ่งเดียวกันครับ ข้าวขายกับข้าวเมื่อบ่พ่อ
ไม่ขายก่อนเจ้าบ่
เจ้าว่าเราบ่โคมนี่
ว่านี่หมื่นหาอยาก
หมื่นห้าร้อย
หมื่นหาพัน
โอ้หมื่นห้าพันก็อยู่ <laughs> อ้าวแม่ลูกแม่เจ้าบาทลูกเจ้าบาทพ่อ
แม่ลูก แม่นหมื่นหมื่นพัน
แม่หมื่นพันลูก
ลูกมันหาพัน
ห้าพันคันเอาแยกเนาะพ่อเนาะ
ถ้าเราแยกได้
ลูกแม่ยังดี
ลูกแม่
โอ้แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวก
ห่วยเพราะมันสิแปดสี่สิบดอกคือ
เกือบเกือบร้อยสี่สิบละนี่หน้าตาแม่
เออเกือบพุ่นละ ลูกแรก
เขี้ยมบ่ท่าน้ำบ่อาบนี่ <laughs> เอาเบอร์โทรก่อนพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์
สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
นี่ละใครอยากเอาไปเลี้ยง
ยุทธการ
ตะการพืชผล
ครับติดต่อไปด้วย
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันครับ
นี่ครับอยากได้โทรมา
อยากได้
นี่ส่งตะการให้ส่งให้ฟรีพร้อม
ต้องให้ระยะสิบกิโล
สิบกิโลนอจุงเมื่อ <laughs> ลูกห้าพันแม่หมื่น พัน เอานี่ละ อยากได้ให้ฝ้าวโทรมาด่วนๆ เดี๋ยวเสียไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้ <laughs> <laughs> เบิ่งเอานี่ละช่วงนี้ราคาย่อมเยา
ย่อมอีดีเลยเนี่ย
ย่อมเยา
แต่แม่เขาซื้อไปสองหมื่นกว่า
ว่าแม่นอันเอียงก็ว่าต่ำที่สุดใน
ต่ำที่สุดในรอบ
ในรอบที่เคยเป็นนายฮ้อยมาบ่
แม่น
เป็นนายฮ้อยมาได้จักปีพ่อ
ห่วยสามสิบกว่าปีเลย
สามสิบกว่าปี ถือว่าย่อมเยาที่สุดแล้ว <laughs> เอานี่ละครับไผอะไรก็ฝากเอามาโทรมา เอาไปเลี้ยง แม่สาวสวยๆเครื่องดำๆอ้อๆ <laughs> จะบาทแล้วพ่อ
แปดปัญหาเมื่อนี่
หมื่นแปดพันห้าร้อยบาท สูงเกือบร้อยสี่สิบร้อยสามสิบไปปลาย เบื้องเงาหางเบื้องพ่วงหาง
งามบ่มีวันตีตีแต่ราคามันสูง
ราคามัน ถือโพดพัดว่า นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสวยๆเลย
ก็ได้หลายเด้อ
ต่อรองได้อีกนะครับพูดหน้าตาดี โอ้ยแต่กี่ไม่ได้สามสี่ ตัวนี้เหลือสิบแปดร้อยหมื่นแปดพัน นะครับผมห้าร้อยแถมให้อีก ที่เด็ดเลย
รอได้หลายเลยต่อ
ต่อหลายๆจะต่อหน่อยพอแล้วป่ะ <laughs> เบอร์โทรว่าได้พ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
ห้าสี่เก้าห้า
ห้าสี่เก้าห้าเหลือตัวเดียวสุดท้ายขอรอเลย โอ้ยที่เฮ็ดคักใส่บาทนี่ แบบงามเลยเหลือหมื่นกว่าบาท อ้าวช่วงนี้ยังนาซื้อนาเลี้ยงอยู่
โปรโมชั่นเจ็ดสิบห้าร้อยก็ขาย
โปรโมชั่นพิเศษ
เจ็ดสิบห้าร้อยก็
เจ็ดสิบห้าร้อยก็ขาย อ้าว <laughs> ใช่เสือยังไงวันนี้อ้าวฝ้าวซื้อเดี๋ยวฝนตกก่อนสิราคาบ่บ่อยู่หม่องเก่า อ้าวมันหมานพ่อ มาแล้วครับบาทนี้
เอาเข้าตลาดแล้ว
ของแท้
ครับเศร้าไปเก็บบักพริกแล้วครับ
เศร้าไปเก็บบักพริกแล้ว
บักพริกเหมือนแล้ว
บักพริกเบิดแล้ว นี่บอกเขาเฮา
แม่งครับขายลูกมาเศร้าเนี่ย
ขายลูกเหลือนะแม่
ครับ
ปาดนุ่มยังตรงๆอยู่
ครับ
เอาไปหางัวแยกแม่แยกลูกไปเลี้ยง นี่บอกครับนี่บอกนี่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 
แม่งครับ
นมยังตรงๆอยู่ สูงกว่าร้อยเกือบร้อยสี่สิบ แจ้บาทละบาทนี่
หมื่นสามพันสามบาทครับ
เออหมื่นสามพันสามบาท
ครับ
เป็นไหนก็ขายถือได้ไหมยังไง
ขายขายพ่อได้ค่าน้ำปูน้ำปลาครับส่วนนี้
เอากำไรสิบสามบาทก็เอา
แม่นครับ
<laughs> จะเสียว่าอย่างไรช่วงนี้
ครับ
แต่กี้ก็ยังหมื่นแปดหมื่นเก้า
ครับส่วนนี้คือ
มานี่เหลือหมื่นสาม
แม่นครับ
หมื่นสามพันก็อีกสามบาท โอ้ คุณกับแม่แยกลูกเบิ่งเอา
ยังของหาลูกอยู่ครับ
ยังห้องหาลูกอยู่ มันโมแมนลูกงัวเด้อแม่งัวเด้อนี่ หมื่นสามพัน สามบาท เอาเบิ่งเอาพี่น้อง ไผกำลังตามหารุ่นราคาย่อมเยา อันนี้ต่อรองได้อีก
เออได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้อีกนิดหน่อยนี่ครับแม่บักใหญ่เลย นี่หน้าตา โอ้ย ของดี ราคาประหยัดอีกแล้วอ้าว
ลูกพี่
ใครอยากได้
ให้ทอดสดมาเนี่ย
นี่
หน้าตาล นี่นี่นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงว่าเอาเบอร์โทรเขาก่อนเบอร์โทรไปได้น้อง
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ห้าสองห้า
ห้าสองห้า
หกสองศูนย์สี่
หกสองศูนย์สี่
ขอไปยังเบอร์โทร
นี่
ท่านบอกว่าโทรมาจาก Sutthiwat Farm สิแถมบักพริกให้อีกสองกิโลครับ
โอ้ยนี่ครับเอาไปกินเลยฟรีๆเลย
เอาไปกินฟรีๆบ่ได้ฉีดยา
เออ
เจ้าบ่ายก่อนค่ะ
หมื่นสามพันสามบาท
หมื่นสามพันก็อีกสามบาทเอาพ่อ
<laughs> ยิงเก่าเลย
นี่มาเบิ้งนี่
<laughs> พ่อยิงเขียวเลย
นี่มาเบิ้ง
แจ็คบาทก็พ่อ
ฮะ
แจ็คบาท
หมื่นพันนี่
แน่หมื่นพันอีก เก้าพันมาได้บ่ครับ <laughs> เอาหมื่นพันพ่อเราห้องไว้ ห้องไว้ห้องไว้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ถ่ายทอดสดเมื่อน้ำตาลนี่กับเขมราชพุ่นเบิ่งเอา
เออ เบอร์โทรเบอร์ไหนพ่อเบอร์โทร
พอในเมืองนี่
เบอร์ไหนละบาทนี่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
แปดแปดเจ็ดเก้า
แปดแปดเจ็ดเก้า
พอในเมืองเราถ่ายทอดสดเมื่อพุ่น
นี่พ่อเมือง เขมราชธานีพุ่น เบิ่งเอาพี่น้องหมื่นพัน หมื่นสามหมื่นพัน
ว่าถ้าคอยซื้อซื้อซื้อแพง
เบิ่งเอาเบิ่งเอาบัดนี้ สูงกับประมาณร้อยสามสิบครับผม
ขายเงินเอ็ดเท่านั้นเดียวนี่
แต่ว่าเราพ่อถือๆเนี่ยนี่
ตัวละห้าพันห้า
ตัวละห้าพันห้า ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอา ตัวละห้าพันห้าท่านจะเอาเงินก็เอาสี่พันห้านี่ละเพิ่นว่า <laughs> ได้บ่บุ เบิ่งเอา แม่หนึ่งผู้หนึ่ง พร้อมใส่งาน ใครเอาไปเฮ็ดเวียกก็เอาไปเบอร์โทรเบอร์ไหนพ่อ
ลงมาจ่อคำเอง
ชื่ออะไรวะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สองสามห้าสาม
สองสามห้าสามนะครับนี่ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
หนึ่งแม่หนึ่งตัวละห้าพันห้า
ตัวละห้าพันห้าร้อย
ต่อได้อีกอำเภอเมืองศรีเกษ
อำเภอใดพ่อ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับผมนี่นี่นี่ตัวบักใหญ่หนึ่งได้นี่ว่าแม่นหน่อยได้
สนใจก็โทรมา
สนใจก็โทรมาด่วนๆจังหน่อย เดี๋ยวมันสิขึ้นรถก่อน ตัวละห้าพันห้าร้อย จักสีว่าจังใด นี่มีของงามตัวนี้
ของงามแล้ว
ของงามเล่นของ
เล่นของงาม
เล่นของห่างโดนแล้ว
ของห้างบ่ไหวเอาของสดๆจริงๆดีกว่า
ครับ
อ้าวเอื้อยกับน้องบ่
บอครับตัวนั้นขายแล้ว
อ้าวตัวนี้บาทครับ
ตัวนั้นขายไป
สี่พันห้าร้อยขายไปแล้วอ้าวตื่นอีกแม่สาวอะไร
แม่สาวว่าหมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับ
แม่สาวหมื่นห้าพันห้าร้อยสวยๆอ่อๆตัวนั้นแหละครับ
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันโอ้มีตัวงามครับหมื่นกว่าบาท ช่วงนี้ต่อรองได้คือเก่า ตัวแดงผุดแมนบ่
บ่แม่น
มอแมนเอามีสามตัวสุดท้ายนี่ครับแดงแดงงามๆ ประกันตอนนี้ให้
แม่น
โมมีตอนนี้ยัง
บ่มีครับ
ส่วนสูงกับสูสีกันประมาณร้อยสามสิบกว่าๆนี่ครับตัวนี้
แม่น ร้อยสามสิบ
ประมาณนี้ละร้อยสามสิบนี่ละ ประมาณเด้อพี่น้องนี่ละแดงๆนี่ละงามๆ
หนา
หนังหนาดี เศร้าเลนของห้างแล้วแล้ววะ
เราเล่นของห่าง ของสด
เล่นของสด สาวๆดีกว่า
ครับผม
บ่ไหวของห่าง <laughs> เบอร์โทรมาได้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
สี่หกเก้าแปด
สี่หกเก้าแปด
ครับ
อำเภอ
กันทรารม
กันทรารมครับผมศรีสะเกษเครื่องนำดีพวกหางยาวแต่ละตัวครับหน้าตาดีนะครับนี่ หันพุ่นนี่ละ หนังแดงดีครับเนื้อหนังสีสัน โอ้แม่ตัวแดงๆงามๆอ้าวมันมาได้
ครับผม
แดงงามดีอ้าว
พึ่งมาพึ่งมา
ท่องปานทับถนนโอ้ยบ่แม่นท่องเบส <laughs> บ่แม่นบ่แม่นบ่ผิดขอไป อ้าวมาคือเอาครับเสียปานเฮา
มาคือเก่ามาคือเก่า พึ่งมานี่ล่ะ
เอื้อยกับน้องไว้
ชุดสามมันนี่ล่ะ
สามเอื้อยน้อง
เออ
สามนามสกุล
แมน
อ้าวโคมนี่เปิดราคาไว้
หมื่นแปด
หมื่นแปดร้อย
แปดพัน
หมื่นแปดพัน <laughs> แม่หมื่นหนึ่งลูกแปดพันเอาแยกให้แล้วเอาร่วมซะเอาหมื่นแปด
ร่วมร่วมเบิดนี่ว่าจะได้สามหมื่นอีก
ถ้าเอาสามตัวนี่
สามหมื่นพัน
สามหมื่นพัน
เออ
บาทต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
โอ้นี่ครับ
เอาถือถือรวดมือนี่
ต้นกับแม่สาว
แม่สาวลูกมันนี่ล่ะนี่
ลูกตัวนี้อีก
แมน
เอื้อยของตัวนั้น
แมน
โอ้นี่ครับสามตัวนี่สามหมื่นพัน
แมน
ตะกี้ตัวเดียวก็บ่ได้
ตัวเดียวก็บ่ได้
อันนี้ซื้อหนึ่งแถมสามไปเลย <laughs> แจ็คสิว่าจังไรเนาะช่วงนี้
ถูกปันยังขายไว้อยู่พี่น้องเอ้ยปวดโพโมกแตง
เอาปัจจุบันราคาปัจจุบันเอาง่ายๆเอา เบอร์โทรไปไอ้
เบอร์โทรเอาเริ่มตัวเนี่ยศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
แมน
โอ้
ว่าได้ไปมือนั่น มือนั่นอยู่ห้วยฝ่ายไว้บ่บ่พอเธอสับ
นั่งกับผมอยู่เด้มั้ง
โอ้ยแต่เสียดาย
อ้าวฝากข้าวเสียหาเอ้ยฝากข้าวหาลุงแม็ก
เออฝากข่าวถึง ไอ้แม็กได้ไอ้แม็กหัวหยอง
ถึงมาไทยเนี่ย
มือ เออขึ้นมาไทยแน่ขึ้นมาไทยแน่หรือมีไอ้คนละฟังเล่านั่น <laughs> ขอบก็แตกแยกแล้ว
<laughs> ขอบคุณแตกแยกด้วย <laughs> เอา
เอาฝากความขึ้นหน่อยถึงเก่าได้เพื่อนเด้อมาเลี้ยงเขาแน่
ฝากก็ขึ้นทอด เดี๋ยวมาหวยฝ่ายจักนัด
เออผู้ดำผู้รวย ผู้มีผู้ติดตามพอสามล้านนะวะยัน
ห่วยใกล้แล้วดิ
ใกล้แล้วเนาะเอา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 ซอยกันกดแชร์กดซับตะไคร้เพื่อนแน่
สองล้านเก้าแล้ว ครับ
ติดตามเพื่อนได้หลายในเพื่อนผมมันละ
<laughs> อ้าวมันหมานครับผม
<laughs> อ่าโชคดีโชคดี
ครับผม